เปิดหน้าสดมาดามมดที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน มาดามมดหรือมดเป็นพิธีกรนักแสดง อีกทั้งยังเป็นเน็ตไอดอลของใครหลายๆคน มาดามมดเริ่มเป็นที่รู้จักจากรายการภาษาพลาซ่า และจากการแต่งตัวที่ไม่มีใครเหมือนเลย การแต่งตัวของมาดามมดนั้นนับว่าอลังการมาก ตั้งแต่เครื่องหัวยันรองเท้า สิ่งที่เป็นที่จดจำในตัวมาดามมดนั้นก็คือขนตาและทรงผม จะว่าไปเรื่องความสามารถของมาดามมดก็ครบสูตรเหมือนกันนะ แต่ยังไงเหล่าเซเลบทุกคนก็ต้องหลีกทางให้เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของมาดามมดแล้ว เพราะไม่มีใครสามารถล้มบัลลังก์ของมาดามมดได้แล้วจ้า แต่จะว่าไปเรื่องหน้าสดของมาดามมด หลายคนคงจะไม่เคยเห็นใบหน้าที่ปราศจากขนตาและการทำผมสุดแปลก เราลองไปดูกันค่ะว่าสมัยก่อนมาดามมดเป็นยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพมาดามมดสมัยที่ทำภาษาพลาซ่าใหม่ๆ ที่จามได้นำมาให้ได้ชมกัน หวังว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจามกันนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม .com ค่ะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวทีมงานจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า